นี่เธอไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ เพราะฉันจัดการให้แล้วน่ะ โอเคขอบใจมากเลยนะ เฮ้ย ดียังเลยอะเนี่ย เออ ใช่ใช่ ฉันรู้สึกดีนิดนึงอ่ะ ไปกันไปกัน มันแกล้งผมมาครับล้อล้อล้อ นี่มันแกล้งกันเลยเหรอ ใช่ครับ อ๋อได้เลย เฮ้ย เจ็บมากเลยอะเนี่ย ต้องไปเอาเงินซะหน่อยแล้ว เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยเจ็บนะครับ เจ็บเจ็บ นี่เนี่ย ยังไม่สมกับเธอที่แกล้งเพื่อนหรอกนะ หยุดน่ะ น่ะ แกล้งคนอื่นไปเลย โอ๊ย นี่เธอมาบังอาจเองนะที่จะมาแกล้งครูน่ะ อือ ดีแน่นี่แน่ เธออยากจะโดนมากใช่ไหม ได้ เออผมไปแล้วนะครับ เอือ หมดสภาพ มาทำนักเรียนเกรด A ของเราได้ยังไงไม่ได้ทำนะคะ โกหก อย่าโกหกเลยนะ บอกฉันมาซะดีๆ เอือ นี่อยากจะทำเองนี่ นี่แหละ นี่แหละ นี่แน่ นี่แน่ เธออยากจะมาทำผอ.เราเองนะ นี่แหละ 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 นี่แน่ เฮ้ย ทุกคนหยุดนะ นี่เธอมาทำไมเหรอ มันไม่ค่อยดีนะที่จะมาทะเลาะกันในโรงเรียนน่ะ